ขณะที่ย่างก้าวเข้ามาภายในวัดเนี่ย เราก็เห็น ได้ยินจะชื่อว่าวัดป่า ต้นไม้ต้นไร่ใบไม้อะไรมันก็ต้องหล่นตามไอ้ฤดูกาลอะไรของมันนะ แต่พอก้าวเข้ามาภายในวัดท่าน มันหลังเวลาปัดกวาด พื้นที่ของท่านสะอาดเตียนโล่งไปหมดจนเราเกิดปิติแล้ว มองเห็น น่าแปลกดีเหลือเกิน แสดงว่าเจ้าอาวาสที่ ท่านปกครองอยู่เนี่ย ท่านสามารถสั่งสอนลูกศิษย์ได้ดี ที่ปัดกวาดอะไรเช็ดถูอะไรเรียบร้อยไปหมด ขึ้นไปดูศาลาก็เป็นเงาไปหมด ใครเดินดีไม่ดีถ้าท่านปูเสือเอาไว้เนี่ยไม่ระวังอาจจะล้มได้ <laughs> แล้วก็หลังจากได้มาอยู่กับท่าน เราก็เริ่มมองเห็นแล้ว อย่าง การปฏิบัติภารกิจโดยทั่วไปมักจะมีคนอู้ก็มี คนที่ขยันขันแข็งก็มี แต่ พอมาเทียบกับไอ้ที่หลวงตาท่านปกครองพระของท่านเนี่ยเราจะมองเห็นเลย ถ้าคนไหนล่าช้าอืดอาดไม่ทันเขาท่านจะดุ บอกดูสิอยู่อย่างคนสิ้นท่า <laughs> สติปัญญามีไม่รู้จะคิด เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมัน รู้สึกจะขยันขันแข็ง ตั้งแต่ตอนเช้ามืด พอได้อรุณเนี่ย ยังไม่ทันออกบิณฑบาตหลวงตาท่านก็จะขึ้นมาบนศาลาก่อน ขึ้นมาแล้วท่านก็ทำกายบริหารอะไรของท่านนะ เล่นโยงคงโยคะอะไรเนี่ยนะ สายตาก็กวาดไปดูรอบๆดูลูกศิษย์กำลังถูพื้นศาลากัน พอถูพื้นศาลาเสร็จก็มีการปัดกวาดปัดกวาดเสร็จก็ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ สำหรับญาติโยมหรือแขกที่มาเยือนเนี่ย หลังจากนั้นก็ออกบิณฑบาต พอออกบิณฑบาตกลับมาจัดอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อย พระเริ่มฉัน ท่านก็จะให้ ไล่พวก ญาติโยมที่มาเนี่ยบอกให้ลงจากศาลาไปซะ ให้ไปเที่ยวชมป่าชมเขา ชมต้นไม้อะไร พอพระฉันเสร็จ ท่านก็จะเคาะไม้อีกทีเรียกให้เขากลับขึ้นมาฟังเทศท่าน จนกระทั่ง มีพันเอกอยู่คน เป็นนายพลนะสิ พลตรี ที่มาบวชอยู่เนี่ยท่านเป็น เสนาธิการทหารท่านบอกแม่หลวงตา ปกครองลูกศิษย์นี่ได้เฉียบขาดดีเหลือเกินไม่ให้มี เรียกว่าไม่ให้มีลูกศิษย์ได้มีโอกาสเจอกับโยมเลย คือพอตอนฉันข้าวท่านก็ไล่โยมหนี
อ่า
แล้วก็พอฉันข้าวเสร็จพระจะลงไปข้างล่าง ท่านก็ เคาะเรียกโยมให้ขึ้นมาฟังเทศน์ท่านแล้ว
อืม
<laughs> พอพระอะไรฉันเสร็จแล้วก็ ปัดกวาดเช็ดถูศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่างคนก็ต่างกลับกุฏิของตัวเอง พอมาถึงกุฏิ บางองค์จะทำอะไรมั่งก็ไม่รู้ละแต่เรา สำหรับตัวอาตมาเองนะ
ครับ
ก็ลงไปเดินโยกรม เดินโยกรมท้องมันยังอิ่มๆอยู่มันก็ <laughs> มีการง่วง ท่านก็สมมุติว่าท่านเดินมาปกติท่านจะเดินมาหลังจากพระฉันเสร็จเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะเดินมาสวด ดูนู่นดูนี่ แล้วท่านก็บอก พอมาเจอเราท่านก็บอก ก็ มาเที่ยวดูนกดูอะไรไปอย่างนั้นละ
ครับ
<laughs> ความจริงท่านมาดูว่าหลังฉันแล้วพระจะทำอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วพอตอนกลางวัน ท่านก็จะมาอีกหนหนึ่งตอนกลางคืน
ครับ
หรือค่ำๆเนี่ยท่านก็จะมาอีกหนหนึ่ง อย่างนี้แทบทุกวันในระยะที่ท่าน ขนาด อายุประมาณ60กว่านี่ท่านยัง ขยันขันแข็งอย่างนี้นะกับลูกศิษย์